เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทุกวันนี้เราต้องเผชิญกับโรคไัยต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็งแต่ซาไม่เข้าว่ามีโรคอยู่โรคหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันกลายเป็นปัญหาสาธารณาสุขอันดับสองของโลกนั่นก็คือโรคกระดูกหุนนั่นเองครับพอได้ยินชื่อโรคนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นโรคที่ไกลตัวแต่วันนี้ครับผมจะพาไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่จะมาไขาความกระจ่างของโรคนี้ว่าโรคกระดูกคุณนเนี่ยนะครับร้ายแรงกว่าที่ใครหลายคนคิดจริงไหมครับคุณหมอใช่แล้วครับคุณแอม โรคก,กระดูกพรุนถือเป็นภัยเงียบเพราะเวลาเราเป็นไม่มีอาการอะไรนั่นเองครับจะรู้ตัวอีกทีเมื่อเวลาเราหกลม้มแล้วก็กระดูกหักนั่นเองครับก่อนอื่นเรามาทําความเข้าใจกับโรคนี้กันก่อนดีกว่าครับคุณแอมโรคก,กระดูกพรุนเกิดจากภาวะที่ร่างกายมีการสร้างมวลกระดูกน้อยกว่าการทําลายครับเมื่อกระดูกมีการทําลายมากขึ้นมวลกระดูกก็บางลงจนเกิดภาวะกระดูกพรุนในที่สุดเสี่ยงต่อภาวะกระดูกหักได้ครับที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ โรคที่ดูไม่ร้ายแรงนี้ได้ฆ่าทีทุกคนไปมากแล้วเช่นนะครับน่ากลัวจริงๆครับคุณหมอแล้วผมยังได้รู้ถึงสถิติที่น่าเป็นห่วงมาอีกมากนะครับเกี่ยวกับโรคนี้ครับจากข้อมูลมูลนิธิโรคกระดูกคุณนนานาชาติมาอีกด้วยครับโดยเปิดเผยว่าทั่วโลกนะครับทุก3วินาทีจะมีคนกระดูกหักทุก22วินาทีครับมีคนกระดูกสันหลังหักและอีกกว่า1ล้านหแสนครั้งต่อปีนะครับที่มีคนกระดูกสะโพกหักและถ้ามาดูสถิติของไทยในกลุ่มคนอายุ60ปีขึ้นไปนะครับ ผู้หญิงหนึ่งใน3และผู้ชายหนึ่งใน5จะเป็นโรคกระดูกพุนและก็จะมีแนวโน้มว่าคนที่เสี่ยงเป็นโรคนี้จะมีอายุน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นหมายความว่าปัญหาการขาดแคลเซียมไม่ใช่เรื่องของคนสูงอายุอีกต่อไปนะครับแต่เอ๊ถ้าอย่างนั้นเราควรจะใส่ใจนะครับแล้วก็ให้ความสําคัญในเรื่องของแคลเซียมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ดี่ะครับคุณหมอจริงๆแล้วกระดูกเป็นอวัยวะที่มีการสร้างและสลายตัวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดจนตายครับซึ่งแบ่งเป็น3ช่วงคือช่วงเด็กจนถึงอายุ 30ปีร่างกายจะมีการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอช่วงวัย3 0ถึงปีร่างกายจะมีการสร้างกับการสลายเนื้อกระดูกพอๆกันครับหลังอายุ45ิปีขึ้นไปร่างกายจะมีการสลายเนื้อกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆแต่มีการสร้างลดลงจนเกิดภาวะกระดูกบางหรือกระดูกคุนในที่สุดครับอย่างนี้ก็เหมือนกับกระปุกออมแคลเซียมเลยสิครับคุณหมอแบบว่าถ้ายิ่งเป็นเด็กนะครับรูหยอดเหล็กของเราเนี่ยก็ยิ่งใหญ่แคลเซียมก็ลงกระปุกติ้ง่าย ยิ่งโตขึ้นครับรูหยอดเหรียญของเราก็ยิ่งเล็กลงเล็กลงคราวนี้เนี่ยก็ยิ่งหยอดเหรียญยากขึ้นเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบสาสมแคลเซียมกันทุกช่วงวัยเลยใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณหมอแล้วอย่างนี้เนี่ยร่างกายคนเราต้องการแคลเซียมวันละเท่าไหร่ล่ะครับถึงจะเพียงพอโดยเฉลีย่ยก็ประมาณ800ถึง1,000มิลลิกรัมต่อวันขึ้นกับเพศและอายุด้วยนะครับยิ่งคนไทยยิ่งน่าเป็นห่วงครับคนไทยเราได้รับปริมาณแคลเซียมจากอาหาร ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปริมาณขั้นตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณวันละ3.11มิลลิกรัมเท่านั้นเองครับแล้วมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อกระดูกดีไหมครับคุณหมอมีอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานที่ได้สารอาหารไม่เพียงพอในแต่ละวันการสูบบุหรี่การดื่มเหล้าการดื่มกาแฟการลดน้ำหนักผิดวิธีและขาดการออกกำลังกายครับที่สำคัญโดยเฉพาะสาวๆที่ชอบหลบเลี่ยงแดดหรือทาครีมกันแดดตลอดเวลา เพราะจะเป็นสาเหตุที่ทําให้ร่างกายขาดวิตามินดีได้นะครับและสารอาหารอีกหลายตัวที่ช่วยดุดซึมแคลเซียมไม่ว่าจะเป็นวิตามินดีแมกนีเซียมและธาตุอื่นๆอย่างสังกะสีทองแดงแมงกานิสรวมไปถึงสารสก,กัดเทียมข้อนอัลฟาโรคที่หลายคนนิ่งนอนใจครับมันไม่ได้กลาจากตัวเราเลยนะครับเพียงเตรียมรับมืออย่าง ถูกวิธีแล้วก็าหันมาเสริมแคลเซียมแล้วก็สารอาหารที่จําเป็นต่อสุขภาพของกระดูกตั้งแต่วัยเด็กหรือว่าวัยหนุ่มสาวนอกเหนือจากการบริโภคอาหารให้ถูกต้องแล้วตามหลักโภชนาการนะครับคุณเองก็ควรจะออกกําลังกายอย่างสม่าเสมอและก็ลดปัดจจัยเสี่ยงต่างๆด้วยรวมถึงหมั่นตรวจเช็ควัดความหนาแน่นของมวลกระดูกทุกปีด้วยนะครับเพื่อสุขภาพกระดูกที่ดีและแข็งแรงจะได้อยู่กับเราตลอดไปครับ